ข่าวดีเกษตรกรไทย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันอังคารที่ 12 เมษายน กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เกษตรกรไทยเฮจีนไฟเขียวเพิ่มจุดนำเข้าผลไม้ ไทยหวังดันส่งออกทุเรียนออกสู่ตลาด นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า ได้รับรายงานข่าวดีจากนายระพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรว่า ขณะนี้ สำนักงานกงศุลกากรจีนได้อนุมัติและกำหนดให้สนามบินนานาชาติหนานหนิงเขตกวางซีจ้วงเป็นจุดนำเข้าผลไม้จากต่างประเทศ ส่งผลให้ผู้นำเข้าผลไม้สามารถยื่นขอนำเข้าผลไม้ไทยในเส้นทางดังกล่าวได้แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางในการส่งออกผลไม้ของไทยทางอากาศ ตามที่สถานกงสุลใหญ่หนานหนิง ฝ่ายการเกษตรประจำสถานกงสุลใหญ่ณ นครกวางโจวและสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศสคต.หนานหนิง ได้พยายามเจรจาและผลักดันมาโดยตลอด จึงถือว่าเป็นข่าวดีของเกษตรกรและผู้ประกอบการส่งออกซึ่งในช่วงเวลานี้ผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนในภาคตะวันออกของไทย กำลังมีผลผลิตออกสู่ท้องตลาด ด้านนายระพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรกล่าวว่า สถานการณ์การส่งออกทุเรียนสดจากไทยไปจีนขณะนี้มีปริมาณการส่งออกสะสมตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 8 เมษายน 65 มีการส่งออกทุเรียนไปแล้วจำนวน 1,993 ชิปเมนต์ปริมาณ 21,994.91 ตัน คิดเป็นมูลค่า 2,066 ล้านบาท ส่วนสถานการณ์ณด่านนำเข้าผลไม้ ของจีนข้อมูลณวันที่ 8 เมษายน 65 ด่านเยาอี้วกวนรถบรรทุกผ่านด่านได้วันละประมาณ 20 คัน มีรถบรรทุกรอข้ามด่านโหงิฝั่งเวียดนาม 1,255 คัน เวลาทำการของด่าน 8.00 ถึง 19.00 น.ด่านตงชิงปิดรับการนำผลไม้ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 65 เนื่องจากพบผู้ติดเชื้อโควิดในพื้นที่จนถึงปัจจุบัน ด่านรถไฟ ผิงเสียง ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าผลไม้ไทยผ่านด่านรถไฟผิงเสียงแจ้งงดรับการขนส่งสินค้าผลไม้เพิ่มชั่วคราวระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 เมษายนเพื่อจัดระบบ ขบวนรถไฟส่งสินค้าด่านท่าเรือเชียงไฮ้และด่านสนามบินเชียงไฮ้ ฝูตงขยายการล็อกดาวน์จนกว่าจะมีการแจ้งให้ทราบส่วนด่านท่าเรือเสือโคเรือต้องรอคิวเทียบท่าระยะเวลาในการตรวจปล่อยช้ากว่าปกติ 4-5 วันมีเที่ยวเรือในเส้นทางระหว่างท่าเรือแหลมฉบังและท่าเรือเสือโคเฉลี่ยวันละ 1-4 เที่ยว ระยะเวลา 6-11 วัน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ